เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมยังไม่ปวดเยี่ยวแป๊บนึงครับ เอา มาถ่ายอะไรผม
ถ่ายคุณถ่ายผมก็ถ่ายคุณได้ดิ
อ๋อนี่
ผมปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ก็ปฏิบัติไปเถอะครับนะรถไหลกันนะจะชนกันเลยนะนะ ไฟเขียวด้านนั่น
ไม่เป็นไรถ่ายเลย
ผมยืนอยู่นี่แหละผมหนีรถบัสผมก็อยู่นู่น ผมกินน้ำก่อนนี่นะมัน จะให้ผมเยี่ยวยังไงเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ไม่ต้องถ่ายผมดอก
แล้วคุณถ่ายผมทำไมล่ะคุณได้รับอนุญาตหรือยัง
เอาผมก็แกมายืนอยู่หน้าผมเนาะ
ผมปฏิบัติหน้าที่ผมมีสิทธิ์ถ่ายแต่คุณเป็น
กับปฏิบัติไปเลยปฏิบัติไปเลยครับผมไม่ได้หนีไปไหน
ประชาชน คุณไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถ่าย
เอา
การทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็ผมก็ต้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเกิดมันมืด
หลักฐานอะไร
มันมืดเนาะนี่จะกระดานอะไรผมก็ไม่รู้
หลักฐานอะไร
เอากับหลักฐานของผมเนาะ
หลักฐานอะไรล่ะ
ผมจะได้เอาไปด่านทางนาแต่มันมีอีกผมไม่ได้เอาเนี่ยผมไปตรวจมาแล้ว
ก็ไม่รู้เขาไม่เชื่อคุณหรอกเขาไม่เชื่อคุณหรอก
ก็นั่นเด็กก็เขาไม่เชื่อไงก็ต้องถ่ายบันทึกวิดีโอไว้ มันก็จะเหมือนกระดาษขนาดผมบอกว่าผมตรวจมาแล้วพี่ยังไม่เชื่อผมเลย
ก็ไม่เชื่อ
ท่านก็ยังไม่เชื่อผมเลย
ตอนแรกก็ยังบอกว่าวังน้ำเขียวพอมันบอกว่าปักธงชัย
ผมบอกว่าผมทำงานจากวังน้ำเขียวครับ
มันคนละที่ ก็ไม่รู้ตอนแรกก็บอกวังน้ำเขียวตรวจมาแล้วที่วังน้ำเขียว
ผมมาจากวังน้ำเขียว
แล้วมาบอกว่าตรวจแล้วที่ปักธงชัย มันไม่ใช่แล้วนี่
ทำไมจะไม่ใช้ก็ถามลูกน้องจ้ะ
ถ้าบริสุทธิ์ใจแล้วตรวจเลย
เดี๋ยวก่อนผมตรวจแต่ผมกินน้ำก่อนมันยังไม่เจ็บเยี่ยว ตกลงพี่จะบังคับให้ผมเยี่ยวขู่เข็นให้ผมเยี่ยว
ผมไม่ได้บังคับแล้วแต่ว่าคุณตรวจเมื่อไหร่คุณค่อยไปเยี่ยว
ไม่ ถ้าผมไม่ตรวจนี่ผมผิดไหม
ฮะ
ถ้าผมไม่ได้พอผมเยี่ยวไม่ออกผมผิดไหม
ไม่เป็นไรได้ส่งสืบ
ส่งสืบแบบไหนครับต้องทำเรื่องไง
ก็ไม่รู้
เอาสมมติผม
แต่คุณไม่ตรวจเป็นไรเดี๋ยวจะ
ก็ผมเยี่ยววันหนึ่งผมเยี่ยวแค่ทีสองที
ส่งไปตรวจ เดี๋ยวผมส่งไปตรวจไม่ยาก
แต่แกเอาอะไรก็เยี่ยวเลยนะผมเรื่องเงืดใจมันเยี่ยวทองคำนี่ไงวันนี้เดินสองทีแล้วเอาเดินทีนึงล่ะเดินอยู่ปักธงชัยเราก็มาโดนอยู่นี่ จะกลับบ้านเลยไม่ได้ถึงบ้านสักที น้ำก็มีอยู่แค่ครึ่งไม่ถึงครึ่งครับ จักเยี่ยวออกไปด้วยเด้อ รออยู่บ้านนะครับใครอยาก <laughs> รอแป๊บนึง คนเฒ่าก็หิวเขา เขาก็สั่งซื้อปลาผมยังไม่ได้แวะซื้อปลาเลยเนี่ย แต่ผมไม่เจ็บเยี่ยวจะทำยังไงทีนี้ไม่ต้องได้รับได้นอนหรอกเนาะ
เป็นไร
ตาย
ดูรู้จักพรบคอมพิวเตอร์ไหม ไม่รู้จัก นั่นล่ะ
รู้ครับผมก็ศึกษา
รู้ ว่ายังไงพรบคอมพิวเตอร์
ไม่รู้แต่ว่าแบบนี้ไม่ผิด
เออ
ครับ
ไม่ผิดไม่ผิด
ครับ ดูแต่บอกเขาบอกว่า สามารถถ่ายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้
เออ
ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่รัฐสามารถเราสามารถถ่ายได้เพราะว่าเราเป็นประชาชน
อืม
ครับแต่เจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถถ่าย ประชาชนได้
อืม
เพราะประชาชนไม่ได้มีความผิดอะไร
อืม
ใช่ไหมครับ
แล้วที่ว่าที่มาถ่ายในด่านแล้วอย่างเงี้ย
ผม
รู้ไหม
ก็ถ่ายเก็บไว้ของผม
ว่าถ่ายเก็บไว้อ๋อรู้แค่นี้รู้แค่ว่าถ่ายเก็บไว้
ใช่ครับ
อ่า ไม่เป็นไรถ่ายเก็บไว้
แต่ถ้าตำรวจถ่ายนะตำรวจมีความผิดเพราะตำรวจ
ผมผิดอะไร
ต้องขออนุญาตเขาก่อน
ผมนี่ต้องขออนุญาตคุณก็คุณผิดอ่ะทำผิด
เอาผมทำผิดอะไรครับนี่
ก็ถ่ายโดยไม่ได้อนุญาตจากผมไง
เอา
ผมปฏิบัติหน้าที่นะ
ก็ปฏิบัติไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับก็ปฏิบัติหน้าที่เด็กก็
แล้วคุณปฏิบัติหน้าที่ไหมเป็นข้าราชการไหม
เอาก็ผมเป็นประชาชน
เออประชาชนล่ะ
ประชาชนก็ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ได้
ตรวจสอบได้ แต่คุณ
เราผิดตรงไหน
มีอำนาจอะไรที่จะมาตรวจสอบ
ก็ไม่มีครับเป็นอำนาจประชาชนนี่แหละครับ
ไม่มี อำนาจประชาชน
ผมผิดเลยนี่
อำนาจประชาชนตรวจสอบ
ผิดไหม
คุณเข้าใจ
อำนาจประชาชนไม่สามารถตรวจสอบเจ้าหน้าที่ได้หรอครับ เจ้าหน้าที่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะผมจะถ่ายได้เลยนี่หรือว่าไง ไม่เขาจะได้ดูเขาจะได้รู้นี่ผมไล่สด
ได้รู้ได้ไม่เป็นไร
ผมก็ไล่สดได้ดีนะนี่คนก็ดูเต็มเลยนี่
ไลฟ์สดผมก็ไลฟ์สดเหมือนกันนี่
ผมไม่ได้อนุญาตให้พี่ถ่ายผม
ผมปฏิบัติหน้าที่นะ
ปฏิบัติหน้าที่ก็ไปแล้วครับนั่นน่ะ หน้าที่ของพี่คือต้องไปปฏิบัติควบคุมการจราจรไม่ให้รถมันติดไม่ให้มันสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
อ๋อรู้แค่นี้
ผมรอ ผมรอให้ผมกินน้ำแล้วผมปวดเยี่ยว
แต่พรบคอมพิวเตอร์ไม่รู้ รู้แค่นิดเดียวพรบคอมพิวเตอร์
เอาผมผิดก็ว่าไปถ้าผิดผมผิดผมก็จะยอมรับผิดก็จะขึ้นศาลนี่แหละ
พรบคอมพิวเตอร์ให้ดู อย่างน้อยก็ตัดไปสอบถามทนายเดชาก่อนเด้อว่ามันถูกต้องไหมที่เราทำเนี่ย
ครับผม
เขาไปดูทนายช่วยเหลือประชาชนทนายเดชาว่าที่คุณทำถูกต้องไหมถามเลย
ถ้าผิด จักแล้ว จักแล้วผมก็ถามท่านนี่แหละท่านรู้กฎหมายเนาะ
มาถามผมไงผมไม่ใช่ทนาย
เอา
ต้องถามทนายสิ
ต้องถามตำรวจตำรวจมีสิทธิ์รู้เนาะตำรวจก็ต้องรู้ดิว่าอะไรผิดอะไรถูก
ผมไม่บอกนี่
เอาไม่บอกได้ยังไงแล้ว
ก็ผมบอกว่าคุณทำผิดแล้วอย่างนี้
ประชาชนเขา
ผมบอกว่าคุณถ่ายไลฟ์อย่างเงี้ยมันผิดแต่คุณก็บอกว่าคุณถูกเนี่ย
เอา ก็ผมไล่สดผมก็ยืนอยู่ของผมผมไม่ได้ไปขัดขวางปฏิบัติการหน้าที่ตำรวจตรงไหน
ก็ คุณถ่ายผมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผม
เอาก็แกมายืนอยู่หน้าผม
ผมหันมาอย่างนี้คุณก็หันกล้องมาเหมือนกันน่ะ
เอาจะหันทำไม
นั่นน่ะเห็นไหม ก็คุณยังคุณก็หันก็คุณก็ถ่ายด่านนี้หมดแล้ว
ก็ ผมก็สามารถถ่ายใครก็ได้นี่
น่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมคุณก็ถ่ายไปมาก็ถูกผมไหมล่ะ
เอาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็จะปฏิบัติหน้าที่ไปเถอะคือผมจะเป็นไร
เชิญนะเชิญเชิญเชิญ
ยังไม่ปวดเลยครับ ติ๊กกี้หายกันปวดยังไงเนาะก็ยังไม่ปวด
ไม่เป็นไร เดี๋ยว ไปหาร้อยเวรก่อนไปฟังกันไปเชิญ
เอา
ไปพบร้อยเวรก่อนไป
คนยังไม่ปวดติ๊กกี้หายกันปวดยังไง
ไม่ปวดไม่เป็นไร
จะบังคับให้กันปวดอยู่
ไม่ต้องมาเฝ้าผมคนเดียวเพราะผมต้องทำหน้าที่อย่างอื่นอีก
ก็นั่นดิก็ไปทำไปเถอะคือ
ไปเข้าไปนั่งข้างใน
แล้วจะให้ผมทำอะไร
พี่มาต่อยเดี๋ยวเอาไปนั่งข้างในก่อน
มันยังไม่ปวดเยี่ยว
ถ่ายไลฟ์ตลอดก่อกวนนี้
ไม่ได้ก่อกวนอะไรเลยผม
เอาเข้าไปข้าง
อย่าเข้ามาข้างใน
ไป
เอามา
ไปรอข้างนอกไป
อันนี้ มารอ
ให้ผมไปข้างในเอา ที่จะให้ทำยังไง คนมันยังไม่ปวดเยี่ยว
รอที่เดิมมา
ทำไมมันก็มืดทำไมไม่เอามันแบบสว่างสว่างไฟแจ้งๆเปิดไฟแจ้งๆให้เขาเห็น
ถามว่าด่านนี่ไหนไปตั้งตรงไหนไฟแจ้ง
โอ้ชาวบ้านเขาก็จะได้
ไปตั้งก็บ้านบ่
มันก็ยังน้อยก็มันก็มืดโพด
มันมืดเลยนี่เสียงสว่างเพียงพอไหมอย่างนี้
ไม่พอหรอกครับตัวหนังสือมองไม่เห็นเลยเนาะ
มองไม่เห็นแต่ผมมองเห็นน่ะ
แกมองเห็นแต่แกเนาะคนอื่นเขามองเห็นไม่หรอก เอาถามว่าไปอยู่นู่นอยู่ในป่านู่นแล้วก็งูจะกิ๊กจะอายเหยียบตะปูอยู่ตะปูใครรับผิดชอบ
ใครจะไม่เยี่ยวกลางถนนล่ะ
เขาก็ต้องทำห้องทำอายดีๆแล้ววะ
เอา มันที่ส่วนบุคคลจะไปทำห้องได้ยังไง
เอาก็นั่นมาตั้งด่านได้ยังไงกันนั่น
ตั้งได้ตามคำสั่งของผู้การครับถ้าไม่งั้นผมมาไม่ได้หรอก
ก็ถ้าทูก็ไม่ได้ว่าไอ้ผมก็ไม่รู้เนาะผมก็ถามได้ไงดิก็มันมืดเนาะ คนมันยังไม่เจ็บเหี่ยวจะให้บังคับกันเหี่ยว วันนี้ก็ อย่างนี้แหละ ก็พูดดีๆแล้วก็บอกมาจากทำงานที่เอาเหี่ยวไอ้ กระดาษ
ไปทางนู้นไป นู่นไปหาทางนู้นก่อนไป หาเขาก่อนเขาบอกไปทางนู้น
มืดสิ อันไหนครับ
อยู่บ้านพอเนี่ย
ครับ
อยู่แถวไหนบ้านตะเบิ่มไอ้บ้านนั้นปะ
นั่นเลยครับ
เดี๋ยวชื่ออะไร
อ๋ออย่าไปถ่ายของผมผมไม่อนุญาตให้ถ่ายหรอก <laughs> บอกว่าอย่าถ่าย
เป็นแค่ร้อยตี
ผมไม่อนุญาตให้ถ่ายมันผิดกฎหมายแกถ่ายผมน่ะ
ผิดกฎหมายตรงไหนเขาตรวจสอบ ไม่ผิดหรอก
ตรวจสอบไอ้เราก็ ตรวจสอบไอ้ก็
ไม่เป็นไร
ที่ถ่ายเอาไอ้นี่นะเขาไม่ให้ถ่ายมันเป็นทรัพย์สินเกิดแก้วไปทำอะไรไม่ดีไม่ได้ของผมนะ
ไม่ทำหรอก
ไป
ตกลงผมกลับได้ยังครับนี่ ไม่ต้องเยี่ยวแล้วเนาะ เหี่ยวทองคำ นู่นนู่นเต็ม จักก็ทำไมไม่ตั้งมันจึงแจ้ง ดูมืดตึ๊บ ถ้าตั้งถูกกฎหมายผมไม่ว่าหรอกครับ นั่นน่ะเล็กน้อย ไอ้โก้ยังจับไปตรวจเยี่ยวนี่นะโอ้ย ไม่ดูเรื่องนอเด็กน้อยกินขนาดยังจับไปตรวจเยี่ยวเอาดูดูเอา นะ หน้าตามันคือเด็กติดยานี่ยังไง เงือดหลาย ประเทศไทย จะอยู่เอาเหี่ยวอีกรอมันเที่ยงคืนดูมันจะเอาไหม คนหนึ่งขึ้นจะเหี่ยวมา รถก็ติด ไอ้ที่นั่นก็โบกให้ดีดีไอ้ที่นี่ก็ไม่เห็นมาโบกให้ ดูตะ ดูเอา ไอ้ที่นั่นก็โบกเองให้อย่างดีให้เองเข้าด่านไอ้ที่นี่เดี๋ยวว่ารถจะชนกันไม่ยอมโบก พอแต่เขาว่าหรอก ตำรวจดีก็ว่า ดีแล้วครับตำรวจ ทำถูกก็ ชมครับแต่ทำไม่ถูกก็โอ้ เดือดร้อน นี่ไงทำยังไง ทำไมไล่สด เขาก็ไม่ปล่อยตัว ก็จะเอาเหี่ยวซะให้ไหน นู่น
เขียกมาลีนเขาทำไมล่ะ
ฮะ
เขียกมาลีนเขา
เล่นไหนล่ะ
เนี่ยลีนอย่างเงี้ย เขียกมาลีนเขา
เอาไหน
นั่น
เปิดไฟขอทาง มุกต่างหมัวเนาะ เปิดไฟขอทางเนาะ มันไม่หรอกแล้วก็เหลียกไปทางไหน นู่น จุดตรวจอยู่ตรงนี้ แต่ตำรวจไปอยู่ตรงนั้นมืด นี่
ตำรวจมาสักคน เสียไทยเอ้ย
ไปแล้วครับจบละ รอดละ เหยี่ยวทองคำ